สวัสดีค่ะ มาพบกับครูไม้คนเดิม หน้าเดิมๆอีกแล้วใช่ไหมคะ แต่วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องใหม่กันนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนก็คือคำนาม คำนามมันคืออะไร เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ ไปกันเลย
คำนาม คำนาม คำนามหมายถึงคำที่ใช้เรียกชื่อคน สัตว์ พืช สิ่งของ สภาพ และลักษณะนะคะ คำนามจะแบ่งออกเป็น ห้า ชนิดย่อยด้วยกัน ได้แก่ หนึ่ง สามัญนาม สอง วิสามัญนาม สาม สมุหนาม สี่ อาการนาม และ ห้า คำลักษณะนามนะคะ ฟังดูชื่อยากมากเลยใช่ไหมคะ มันคือคำนามอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปเรียนและดูตัวอย่างพร้อมๆกันเลยนะคะ คำสามัญนาม ชนิดแรกก็คือสามัญนามนะคะนักเรียน คำชนิดนี้ก็คือคำนามที่เป็นคำสามัญนะคะ เป็นคำที่ใช้เรียกชื่อทั่วๆไป เรียกคน เรียกสัตว์ เรียกสิ่งของ อย่างเช่น คนก็คือ ครู นักเรียน พ่อ แม่ หมอ ตำรวจ แล้วก็ยังมีอื่นๆอีกมากมายเลย ต่อไปเรียกชื่อสัตว์นะคะ อย่างเช่น แมว ปู เสือ ปลา หอย เป็ด ไก่ นก ทุกอย่างที่เป็นสัตว์เป็นคำนามหมดเลยค่ะ ต่อไปสิ่งของนะคะนักเรียน ปากกา ดินสอ โต๊ะ หน้าต่าง หมอน มีด แล้วก็ยังมีสิ่งของอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ที่เป็นสามัญนาม ง่ายใช่ไหมคะ คำนามชนิดนี้มีอยู่เยอะแยะเลย ต่อไปนะคะ คำวิสามัญนาม คำวิสามัญนามก็คือคำชื่อเฉพาะที่เราตั้งขึ้นมาใช้เรียกเฉพาะสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เรียกคนหรือเรียกสัตว์นะคะ อย่างเช่น จังหวัดพิษณุโลกมีอยู่ที่เดียวคือชื่อของจังหวัด พรหมพิรามวิทยา คือชื่อของโรงเรียนมีอยู่ที่เดียว ไอ้ตูบอาจจะเป็นชื่อของสุนัขนักเรียนหรือของสัตว์ต่างๆนะคะ เจ้าด่าง ด่างก็คือคำนามเฉพาะที่เป็นชื่อของสุนัขนะคะ พิชัยอาจจะเป็นชื่อของคน เป็นชื่อเฉพาะที่ตั้งขึ้นมา นายสิทธินายสิทธิศักดิ์ก็คือคำนามเฉพาะที่เรียกว่าวิสามัญนาม ชื่อนักเรียนเองก็เหมือนกันนะคะ ชื่อเราคือวิสามัญนาม มีหนึ่งคน เราตั้งขึ้นมาเอง แต่ถ้าบอกว่านักเรียน อันนี้เราจะไม่นับเป็นวิสามัญนามนะคะ แต่ถ้าเรียกเป็นชื่อ เช่น ครูเรียกว่าน้องแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลคือคำวิสามัญนามค่ะ คำนามชนิดที่สามนะคะ ก็คือคำนามที่มีชื่อว่าสมุหนาม คำสมุหนามคือคำนามที่รวมหมู่นะคะ เป็นคำนามที่ใช้เรียกนามซึ่งอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม เป็นหมวดหมู่ คำพวกนี้จะอยู่ด้านหน้าคำนามนะคะ เช่นบอกว่า กองลูกเสือ กลุ่มนักเรียน หมู่นก ฝูงช้าง โขลงช้าง พวกนักเรียน พรรคพวก วงดนตรี คำพวกนี้เราเรียกมันว่าสมุหนามค่ะ ต่อไปนะคะ คำนามชนิดที่สี่ อาการนาม อาการนามคืออะไร อาการนามนะคะ ก็คือคำนามที่ใช้คำว่าการ คำว่าความ นำหน้าคำกริยา และใช้คำว่าความ นำหน้าคำวิเศษนะคะ อย่างเช่น การใช้นำหน้าคำว่าเดิน เป็นคำว่าการเดิน การใช้นำหน้าคำว่านอน เป็นคำว่าการนอน การวิ่ง การเกิด เดิน นอน วิ่ง เกิด มันคือคำกริยา แต่เมื่อมีคำว่าการเติมข้างหน้า มันจะกลายเป็นคำนามทันทีนะคะ คำว่าความก็เช่นกัน เช่นคำว่า ความรัก ความตาย ความคิด ความดี ความรู้ ถ้ามีคำว่าการกับความนำหน้าคำกริยา ให้นักเรียนตอบได้เลยว่ามันคือคำนามชนิด อาการนามนั่นเองค่ะ และคำนามชนิดสุดท้ายก็คือคำลักษณะนามนะคะ คำลักษณะนามคืออะไร เป็นคำที่บอกลักษณะของนามว่ามีลักษณะเป็นยังไงนะคะ สังเกตนะคะนักเรียน คำลักษณะนามจะวางอยู่ด้านหลังคำนามนะคะ อย่างเช่นคำว่าตัว คำว่าแท่ง อัน ชิ้น หลัง ด้าม อย่างเช่นครูมายกตัวอย่างให้ดูนะคะ นกสองตัว คำว่านกเป็นคำนาม คำว่าตัวเป็นคำลักษณะนาม เค้กหนึ่งชิ้น คำว่าชิ้นเป็นคำลักษณะนาม ดินสอหนึ่งแท่ง ดินสอเราเรียกเป็นแท่งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแท่งเป็นคำลักษณะนาม บ้านสองหลัง คำว่าหลังนะคะนักเรียน เป็นคำลักษณะนามนั่นเอง
เป็นยังไงบ้างคะคำนามมันง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ทีนี้นักเรียนรู้แล้วว่าคำนามเนี่ยมีคำว่าอะไรบ้าง อย่าลืมทำการบ้านแล้วก็อ่านหนังสือเป็นประจำทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ครูใหม่ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย